สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกก็จะมารีวิวของนะคะโต๊ะในโต๊ะนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะ วันนี้ขอถ่ายไม่เห็นหน้านะ อันนี้เพิ่งหยิบเมื่อกี้นี้นะคะ มาดูชิ้นแรกกันเลยในชั้นนี้นะคะ นะคะโอเคมาดู นี่นะคะก็จะเป็นที่ทำโดนัทนะคะผมไม่ยาวนะ แล้วก็จะเป็นกริปไส้แล้วก็เป็นไม้จิ้มซิมนะคะ ก็อันนี้เป็นบัตรประชาชนนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์แล้วก็สี อันนี้เป็นกระปุกยางลบดินสออะไรนะ แล้วก็ไปดูในอันนี้กัน ก็จะมีเป็นนี่นะคะ สมุดแล้วก็สมุดสะสมสแตมป์ซึ่งมัน หมดอายุไปแล้ว ก็เป็นวิควิด ยางมัดผมนะคะ มาดูกล่องทั้งสามกล่องอะไรกัน ก็ นี่ วันนี้ถ่ายมือเดียวนะ ไม่มีใครช่วยถ่ายเลย เปิดไม่ได้ขอเปิดเลยนะ ก็เปิดมาแล้วนะจ๊ะ ก็ในกระปุกนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นไส้ดินสอนะจ๊ะ แล้วก็เป็นไข่มุกปลอมนะ แล้วก็เป็นแหนบทำกระจักไลนะคะ แล้วก็เป็นไม้ แล้วก็เป็นไอ้นี่ นะคะ คือไอ้เนี่ยที่เราเล็บอะไรไม่รู้ ของแม่นะ อันนี้เป็นกระปุกสีนะคะ แล้วก็ สบู่ ชล่างขอไม่เอามาให้ดูนะ เป็นเซตทำสลามนะคะ ที่เราทำขาย สี่สิบบาทนะคะ แต่ไม่ได้ขายในเน็ตนะ ด้านบนนะก็จะมีเป็นตะกร้าผ้า แล้วก็เป็น กระดาษเช็ดชู่นะจ๊ะ แล้วก็เป็นผ้าเช็ดหน้า เป็นแก้วเบียร์ชิงจัง แล้วก็หมูน้อย นะคะ แล้วก็เป็นครีมอาบน้ำรักนะคะ ต่อมานะคะมาเป็นตรงนี้กันนะคะ ก็จะเป็น หมากฝรั่งนะคะ เอาไว้เคี้ยวเล่นเวลาทำ อ่านหนังสือ อันนี้เป็นสบู่จากต่างประเทศนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเป็นไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็เป็น อ่าเป็นสีเมจิต่างๆ แล้วก็ปากกาดินสอ แล้วก็กระดาษเขียนเล่นนะคะ ก็จะมีเป็นบล็อกเกิลนะคะ แล้วก็ยางสำหรับกระโดดนะคะ แล้วก็มีกระปุกออมสินนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นตารางสอนนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกระดาษแบบนี้ กระดาษเทปติดแบบนี้นะ ก็มาดูตรงนี้มากรกมากนะจ๊ะ ก็จะมีเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็เป็น <coughs> ก็เป็นสมุดเอลซ่าค่ะระบายสีนะคะ เป็นไม่ใช่ของเรานะ เป็นของน้อง แบบมันน่ารักมากนะ น้องเราก็เลยซื้อให้น้อง ยังไม่ได้ระบายสีเลยเพราะขี้เกียจระบาย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโอ้นี่ไงหาเจอแล้ว เป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะจ๊ะ หลายคนก็อาจจะมีกันนะ เพราะว่ามันมีนานแล้วล่ะ แล้วก็เป็นกระปุกที่เราพับเองนะ แล้วก็เป็นดินเบานะคะ เพื่อนซื้อให้ แล้วก็เป็นสเตปเปิลนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอ แป๊บนะ โอ้ เอาก็ตั้งเลยค่ะ ชึบ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เอ้ย กระเป๋าดินสอ อย่างนี้นะคะ ไม่มีอะไรไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ สายแบตโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีเป็นแบตนะคะ ก็สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็เป็นสมุดปกติ อันนี้เป็นสมุดใครไม่รู้นะคะ เทคโนโลยีนะคะของชพนค่ะ อันนี้นะคะเป็นสเปรย์นะคะ สเปรย์อ่าไอ้นี่นะ อะไรอะ หมึกล่องหน ใช่ หมึกล่องหนอย่างนี้ โอ้มันไม่ออก เราไม่ให้ดูหรอก โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุดอะไรต่างๆ แล้วก็กริปโบ ก็ไอ้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางสอนค่ะของชพน อันนี้ก็เป็นของเรา อันเมื่อกี้นี้ครูไม่ใช่แล้วก็เลยมาติดตรงนี้เอา ค่ะ แล้วก็เป็นสมุดต่างๆนะจ๊ะ ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีถังขยะ แล้วก็แฟ้มต่างๆนะคะ แล้วก็คอม โอเค สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้